สวัสดีครับนะครับ วันนี้สวนเกษตรสามปอพอเพียง พาทำนะครับ วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยหมัก นะครับ จากเศษอาหารที่อยู่ในครัวเรือน นะครับ พอดีวันนี้ นะครับผมได้เศษอาหารมาจากร้านเนื้อย่างร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านเพื่อนผมเอง นะครับ ขายเนื้อย่างอยู่ในลำปลายมาศนะครับ อำเภอลำปลายมาศเรานี่แหละครับ อร่อยครับน้ำจิ้มอร่อย รสชาติก็อร่อยครับ วันนี้ได้ ปุ๋ยหมักนะครับ จากเศษอาหารที่เหลือนะครับ จากครัวเรือนนะครับ แล้วผมก็ไปรับมาแล้วนะครับ ได้ประมาณหกกิโลก็จะมี เศษอาหารเศษผักเศษเนื้อปนกันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ <coughs> แล้วก็ผมได้แยกแยกชิ้นกับแยกน้ำอันนี้เป็นน้ำนะครับ อันนี้เป็นน้ำ นะครับ โดยวิธีการหมักไม่ยากครับ นะครับ วิธีการหมักไม่ยากใช้สูตรหนึ่ง สาม ห้าเหมือนกันนะครับสูตรใช้สูตรหนึ่ง สาม ห้าเหมือนกัน นะครับ โดยหนึ่งนะครับหนึ่งก็จะเป็นกากน้ำตาลหนึ่งกิโล นะครับหนึ่งกิโลอันนี้ผมตวงไว้แล้วครับนี่ขวดละหนึ่งกิโลนะครับ ผมมีสองขวดนะครับมีสองขวดเป็นกากน้ำตาลนะครับ อ่า สามนะครับสามก็คือเศษอาหาร เศษอาหารครับที่ผมแบ่งไว้แล้วเป็นชิ้นนะครับสามกิโลแต่ผมชั่งได้หกกิโลผมก็เลยต้องใช้กากน้ำตาลสองขวด นะครับแล้วก็น้ำนะครับ อันนี้ห้า ห้าลิตรหรือห้ากิโลประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็จะอยู่ประมาณสิบลิตรเช่นกันนะครับมาดูวิธีทำครับไม่ยากครับพอเราแบ่งแบ่งเสร็จอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้ นะครับเราก็ใช้กากน้ำตาลนะครับนี่กากน้ำตาลเทลงไปเลยครับเทลงไปเลย นะครับเทลงไปเลยนะครับให้หมดหนึ่งกิโล นะครับอ่าครับ นี่ครับผมจะใช้วิธีการอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ นะครับอันนี้คือเทไปใน เศษอาหารที่เป็นชิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำปุ๋ยหมักนะครับ นะครับอันนี้ก็ จะเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำก็จะใส่ลงไปเหมือนกันนะครับ นะครับอันนี้เป็นกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาล นะครับกากน้ำตาลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ ทีนี้เราก็ กวนนะครับ กวนให้กากน้ำตาลละลาย นะครับ นะครับผมก็จะกวนที่มีน้ำก่อน อ๋อครับผมก็จะกวนที่มีน้ำก่อน นะครับวัสดุวัตถุดิบก็นะฮะแถวนี้นะครับนี่ครับกวน กวนให้กากน้ำตาลละลายนะครับ นะครับกวนไปเลยครับกวนไปเลยกวนไปเลยทิศทางใดก็ได้ครับสวนกันก็ได้ครับเพื่อให้กากน้ำตาลมันละลาย นะครับ นะครับ ครับ อ่าครับ นะครับสมมติว่ากวนละลายแล้วนะครับ ผมก็จะเอา เศษอาหารนะครับที่แยกน้ำไว้แล้วนะครับที่ใส่ผสมกากน้ำตาลไว้แล้ว นะครับเอามาเทรวมกัน นะครับ มาเทรวมกันนะครับ นะครับ เก็บเศษขยะออก นะครับเก็บเศษขยะออกให้หมดนะครับอันไหนที่ย่อยสลายไม่ได้ นะครับ อ่าครับเก็บออกให้หมดครับเก็บออกให้หมด นะครับ แล้วคนอีกรอบหนึ่งครับคนอีกรอบหนึ่ง นะครับนี่คน นะครับ อ่าครับมันก็จะนะครับ นะครับคน คนนะครับอันนี้ถังนะครับถังผมใช้ถังสามสิบห้าลิตรนะครับ นะครับ มันจะพอดีเลยนะครับจะพอดีกับเศษอาหารที่ผมใช้ นะครับก็คือสองกิโลเอ้ยไม่ใช่ครับสองกิโล อ่าหกกิโลนะครับหกกิโล นะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับพอกวนเสร็จนะครับ กวนเสร็จแล้ว นะครับ ปิดฝาครับปิดฝา ปิดฝา นะครับปิดฝา ปิดฝาอ่าครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นะครับ ปิดฝาล็อกให้สนิทนะครับ นะครับปิดฝาล็อกให้สนิทเอาไว้เจ็ดวันแล้วค่อยมาเปิดดูนะครับเจ็ดวันถ้าเปิดดูเป็นฝ้าสีขาวแสดงว่าแต่วิธีการหมักของเรา ได้ผลนะครับแต่ถ้าเป็นฝ้าสีดำต้องเติมกากน้ำตาลอีกนะครับ ท่านเติมขั้นตอนแรกแบบไหนก็เหมือนกันกับขั้นตอนแรกเลยนะครับขั้นตอนที่สองถ้ามันเป็นฝ้าสีดำแต่ถ้าเป็นฝ้าสีขาวนะครับสามารถใช้ได้เลย นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เรียนรู้วิธีเบื้องต้นไปก่อนนะครับ อ่าก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ